เคยเยอะเดือนก็คุยกันเลย หวัดดีพี่น้อง หวัดดีพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ปู่ย่าตายาย ลูกเล็กเด็กแดงทั้งเพทั้งเพ แกงเคยแล้ว แกงเคย แกงเคยปลา เคยปลาอ่อนพี่น้อง เคยปลาอ่อน แม่ผมทำเองนะครับ เคยปลานี้ แล้วก็ผักส้มลม ถึงก็ใส่ปลาซาบะน้อยๆ คราวเคยเยอะเดือน ก็คุยกันเลย ตั้งหม้อ ว่ำ เรามาละลายเคยกันก่อนนะครับ เรามาต้มเคยกันก่อน นี่ครับ ใส่น้ำว่ำไปเลย ทีนี้เคยปลาของเราเทว่ำไปเลย ไป เงียบร้อน กล้วยก็ร้อน แดดก็ร้อน เดี๋ยวมันแดดเนาะจริงกัน ทีนี้กวนนี่ เนียนหน่อยก่อน เดี๋ยว เนียนเคย เนียนเคยพี่น้อง เนียนเคย ถ้าได้เนียนได้พี่น้องอย่าเลียเคย เคยนี่เหม็นจ้อง เราต้มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกรองเอาน้ำนะครับ นี่เราต้มเคยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราปรุงลงก่อน เราตั้งตากันเลย ทีนี้ตั้งตาว่ำไปเลย ทีนี้พี่น้อง ใส่ตาไปเลย คือใส่ตา ตาร้อน ว้าว ร้อนได้แรงเลยพี่น้อง เคี้ยวเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราเติมน้ำไปสักนิดก่อนนะครับ แต่ว่าน้ำมันนิดเอง ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวรอน้ำปรุงสักทีนะครับ เดี๋ยวก็ใส่เครื่อง ก็ทีนี้เครื่องแกงคั่ว ใส่ว่ำไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไล่ ไล่เครื่องแกงไปเลยนะครับ หอมพี่น้อง นี่นะเคยปลาอ่อนนะครับ ปลาอ่อนนี่เป็นปลาที่ว่าจะมีอยู่หนึ่งฤดูนะครับ คือฤดูหนาวเนี่ยปลามันจะขึ้นไปวางไข่ ปลาอ่อนนี่เป็นปลาที่ว่า มันก็หลายๆ สายพันธุ์ปลานะครับ แต่ว่าข้อสำคัญของมันก็คือก้างมันจะนวล ซึ่งเขาก็เลยเรียกว่าปลาอ่อนนะครับ เป็นปลาที่น่ากินพี่น้อง มัน ถึงเคยนี่ก็มันด้วยนะ เดี๋ยวเรารอน้ำปรุง เราก็มาใส่ผักกันเลย ได้ยินเสียงง้อมมาแล้วพี่น้องเตียน ทีนี้ก็ใส่ปักที่เป็นวัวก้อนนะครับที่มันทุกยาได้วันไปเลย ผมจูดด้วย จูดด้วย ใส่ปักที่เป็นวัวก้อนนะครับ วัวมันกับวัวกี้ปลา วัวกี้ปลาตึงนะ
หัวน้ำเต้า
ใส่วันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปอว่านี่ยับเปื่อยถึงเราก็มาใส่ปักเตี๋ยวมันทุกไงกันนะครับ น้ำเต้า ครับ วัวมันยับเปื่อยเลยพี่น้อง น้ำนมพี่น้องทีนี้เรามาใส่ ปัก นี่กันเลย กับ มีตัวมีลูกเกลือ มีโลเวงมีตัวปลูมีโลโก้ เราใส่ว่ำไปเลย ตีว่ำไปเลยเดี๋ยวจูดแล้ว ตีว่ำไปเลย นั่น นั่น ทีนี้ที่ท่านหน้าเล่นั่นเอง น่ากินน้ำนมพี่น้อง เดี๋ยวเรารอพักทุกทีนี้เรามาใส่ปลากันเลย พี่น้องว่าปรุงกลัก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  แล้วมันจะน้อมพี่น้องจนว่าอีร่าเริ่มปานาน ทีนี้เราใส่ปลากันเลย ปลาว่ำลงไปเลยพี่น้อง น้อมเลยปานานเราเน้นปักพี่น้องไม่เน้นปลา นี่ ทีนี้ทุดตายตายทุดพี่น้อง ใบกรูด จี้ จี้จี้ยำยำเนียนเนียน จี้แล้วก็โรยว่ำไปเลย จี้ใส่ว่ำไปเลยนะครับ มันน้อมพี่น้องเดียน ฮ่า ทีนี้ชุกแล้วพี่น้องเป็นเลยนะ แล้วมันน่าร่อยแล้วมันน้อมพี่น้อง ทีนี้ก่อนเราอีจิ้มนะครับ ก็เดี๋ยวว่าไม่กดติดตามที่เห็นกว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เทคนิคสำคัญพี่น้องก่อนเราอีจิ้มมันนะ เติมความร่อยด้วยกัน เกาะตารับรองว่าร่อยแน่ทีนี้เรามาจิ้มกันเลย ถ้าได้นมจีนพี่น้องเอ้ยผมว่ามันต้องหนาเลย ดังอะแน่นอนนี่ เราจิ้มเนื้อปลา จิ้มน้ำตั้งนิด จัดได้แรงนักพี่น้องเออ เร็วว่าดังอะเลยพี่น้อง ป้าน กดก้าวมานะ เอาตุ้งมาได้เดียนพี่น้อง ป้าน สุดๆเลย